สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ติดโซลาร์เซลล์เหมือนเดิม นี้ปั๊ม 1,100 วัตต์ handuro ยัน 5 ท่อนครึ่ง ตัวน้ำเยอะ 15,000 ลิตรต่อชั่วโมง อันนี้บ่าย 2 โมงกว่าๆ 4 แผงโพลี 340 วัตต์ซูพรีม แผงไฟแรงๆอันนี้ test ก่อน แผงวางพื้นก่อน ยังไม่ขึ้นโครงโครงเป็นเสาปูน 4 แผงโพลี 340 วัตต์ ตอนนี้ปั่นอยู่ที่ 2,580 รอบต่อนาที 5 แอมป์ วัตต์ได้ 689 วัตต์ 690 ประมาณนี้ โวลต์ 130 รอบอยู่ที่ 2,500 2,600 ประมาณนี้ องศายังไม่ได้นะครับ อันนี้วางไว้พื้น ถ้าไหนสนใจติดต่อที่เบอร์ 0843828343 ร้านโซลาร์เซลล์ศรีบุญเรืองครับผม น้ำแรงๆ 4 แผงแรงครึ่ง เป็นบ่อเดิมลูกค้าไม่ได้ใช้มา 3 ปี 4 ปีแล้วถอดปั๊มไฟฟ้าออก เอา ปั๊มโซล่าเซลล์ลงแทน น้ำแรงๆน้ำแรงๆ เทสน้ำให้ลูกค้าลูกค้ากลัวน้ำหาย ลูกค้ากลัวน้ำหมด ถ้าไหนทำไร่นาสวนใส่ได้เลย แผง ประกันไฟออก 25 ปี ตัว submerse รับประกัน 2 ปี บูบวับบูบวับ เดินผ่านนะครับ เดินผ่าน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ